เล่าเรื่องสังคมศึกษาสวัสดีครับ มาต่ออีกแล้วเกี่ยวกับเรื่องของสังคมอีกแล้ว เกี่ยวกับเรื่องของสังคมอีกแล้วนะครับ ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในสังคม การเปลี่ยนแปลงในสังคม ไล่มาแล้วตั้งแต่อยู่ในสังคม มีสถานภาพ มีสถาบันทางสังคม มีการจัดระเบียบ มีการขัดเกลา มาคลิปนี้นะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงในสังคม หมายความว่า คนที่มันอยู่ด้วยกันดีๆ อยู่ด้วยกันแบบปกตินะครับ ด้วยความเชื่อด้วยค่านิยมด้วยกฎเกณฑ์ด้วยกฎระเบียบต่างๆ ด้วยประเพณีด้วยวัฒนธรรม สิ่งเหล่านั้นที่เราเคยปฏิบัติมา มันมีการเปลี่ยนแปลงไป ไม่ต้องตกใจนะครับ ทุกสังคมที่มีมนุษย์อยู่ที่มีแบบวิวัฒนาการในแบบมีความรู้เพิ่มขึ้นเนี่ย มันก็ต้องเปลี่ยนไปในทุกด้านอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่มันสำคัญมากๆเลยก็คือ มันผังมโนทัศน์นะครับ วิธีคิดของพวกเรา mindset ของพวกเราที่ต้องเปลี่ยนแปลงไปให้ได้ ถ้าใครที่ยังยึดติดกับเรื่องของเดิมๆอาจจะยอมรับกับความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ได้ อาจจะทำใจไม่ได้ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยการที่มึงเปลี่ยนไปแบบนั้นอ่ะเป็นสิ่งที่ผิดนะ แต่ความเป็นจริงมันเป็นวิวัฒนาการของสังคมที่ต้องเปลี่ยนไปในทุกเรื่องอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวพวกเราโตไปต้องความคิดเหล่านี้ต้องเปลี่ยนด้วยนะ mindset ต้องเปลี่ยนด้วย เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เกิดโตมาก็จะมีความคิดต่างจากเรา แม้กระทั่งปัจจุบันเนาะแต่ก่อนครูก็ยังมีการเล่นมีการเล่นซ่อนแอบมีการดีดลูกแก้ว แต่ปัจจุบันไม่มีแล้ว เล่นโทรศัพท์กันตั้งแต่เด็กนะครับ ติดโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์กันตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ประมาณนี้ซึ่งต้องยอมรับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปจริง ๆ ประเพณีการเล่นวัฒนธรรม สงกรานต์แต่ก่อนเล่นกันแค่ที่วัดปะแป้งกันเบาๆ แต่ปัจจุบันโอ้โหโยกย้ายโยกย้ายขับรถกันไปทั่วทั้งจังหวัดเลย นี่คือการเปลี่ยนแปลงของสังคม เทคโนโลยีต่างๆ เปลี่ยนแปลง แต่ก่อนใช้แค่นั้น แต่ปัจจุบันล้ำสมัยนะครับ โทรเห็นหน้าโดยที่ไม่เสียเงินมากนัก อาจจะเสียค่าเน็ตแหละ แต่มันไม่ได้เสียจากการโทรมันแบบล้ำสมัยจริงๆ ต่อไปต้องมีการล้ำมากกว่านี้ โอเคนะครับ แต่ต้องยอมรับนะว่ามีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับเอามาดูประเภทของการเปลี่ยนแปลง เมื่อกี้ concept หลักๆของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมก็คือแค่นั้นแหละ คือทุกอย่างต้องเปลี่ยนไปต้องยอมรับให้ได้ ประเภทของการเปลี่ยนแปลงครับ มีระดับจุลภาคกับระดับมหภาค ระดับจุลภาคคือจุลแปลว่าเล็กเนาะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงระดับบุคคลนะครับ จากที่เป็นคนแบบนี้เปลี่ยนแปลงไป จากที่เป็นคนระเบียบกลายเป็นคนหย่อนยาน จากที่เป็นคนขยันกลายเป็นคนขี้เกียจนี่เปลี่ยนแปลงระดับบุคคลเรียกว่าจุลภาค หรือระดับกลุ่มนะครับในกลุ่มที่เคยรวมกลุ่มกันกลับโกรธเกลียดกัน อันนี้ก็ระดับจุลภาค แต่ถ้าระดับมหภาคคือเปลี่ยนแปลงทั้งระบบกระทบต่อสังคม เช่นการเลิกทาส การเปลี่ยนแปลงการปกครองตอนรัชกาลที่ 7 จากสมบูรณาญาสิทธิราชเป็นแบบอะไรล่ะ ประชาธิปไตยหรือไม่การเปลี่ยนแปลงการรัฐบาลประมาณนี้การเปลี่ยนแปลงกฎหมาย การเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ นี่คือการเปลี่ยนแปลงระดับมหภาค ปัจจัยที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับมี2อย่างคือปัจจัยภายในกับปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายนอกก็คือการรับค่านิยม วัฒนธรรมจากภายนอกเข้ามานะครับเช่นการแต่งกายนะครับศิลปินที่เราชื่นชอบหรือไม่เรื่องของโรคระบาดเมื่อรับสิ่งเหล่านี้เข้ามาเนาะไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจนะรับสิ่งนี้เข้ามาทำให้วิถีชีวิตของพวกเรานี่เปลี่ยนไป ส่วนปัจจัยภายในก็คือการที่เราประดิษฐ์สิ่งของใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจก็ส่งผลให้สังคมมันเปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน ทีนี้นะครับก็มาดูลักษณะของสังคมไทยที่เป็นอยู่นะครับ นี่ ลักษณะของสังคมไทยเนาะอันแรกครับเปิดกว้างในการรับวัฒนธรรมจากภายนอก นะครับวัฒนธรรมจากภายนอกมีหลากหลายทั้งเป็นอาหารการพูดจาเสื้อผ้า การแต่งกาย เรื่องของกีฬา นะครับปัจจุบันมีกีฬามาใหม่ก็คือเทคบอลเทคบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่รวมปิงปองกับฟุตบอลเอาฟุตบอลไปเล่นบนโต๊ะปิงปองนะครับจะมีความโค้งนะเรียกว่าเทคบอลเนาะ ก็เป็นกีฬาชนิดใหม่เหมือนกันประเทศไทยก็รับกีฬาชนิดนี้รับวัฒนธรรมตัวนี้เข้ามาเช่นเดียวกัน นะครับไม่เคร่งครัดเรื่องของระเบียบวินัยลองสังเกตดูนะว่าใช่หรือเปล่านะครับจนมีคำที่ออกมาก็คือทำอะไรตามใจคือไทยแท้ ทำอะไรตามใจคือไทยแท้นะครับให้ความสำคัญกับระบบอาวุโสไม่รู้จักกันหรอกแต่เรียกว่าลุงป้าน้าอาพี่น้อง นี่คือระบบอาวุโส นะครับในต่างประเทศก็จะเรียกกันเลยว่ายูเฮ้ยมิสเตอร์เกียรติศักดิ์อย่างเงี้ยเฮ้ยเรียกคุณเกียรติศักดิ์ นี่เลยครูก็เรียกนักเรียนว่าคุณนั่นคุณนี่ได้เลยนะครับ เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับสังคมไทยก็มีการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นอย่างมากสถาบันมหากษัตริย์นี่ทั่วโลกเนี่ยก็จะมีแบบความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของ เหนือคนอย่างเช่นในของประเทศไทยก็จะเป็นแบบเชื่อว่าสมมุติเทพเป็นเทพเจ้าลงมาเป็นกษัตริย์ อย่างของต่างชาติที่นับถือศาสนาคริสต์อย่างนี้ก็จะเชื่อว่า เป็นคนที่พระเจ้ามอบองค์การมาให้ดูแลประชาชนก็คือไม่ใช่คนธรรมดานั่นแหละ นะครับอันต่อไปคือมีการแบ่งชนชั้นทางสังคมสังเกตดูนะว่ามีการแบ่งหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรวยความจนแบ่งแล้วนะเรื่องของที่อยู่อาศัยเรื่องของฐานะเรื่องของการศึกษา ใครเรียนที่โรงเรียนในเมืองโรงเรียนในตำบลใครเรียน จบมัธยมใครเรียนจบมหาลัยแล้วเธอมหาลัยที่ไหน มหาลัยในประเทศนอกประเทศมหาลัยในตัว กรุงเทพหรือว่าแถวชนบทโอ้โหมีการแบ่งแยกกันจริงๆนะครับฐานะของประชากรมีความเหลื่อมล้ำเหลื่อมม้ำประเทศไทยนะครับในปี 64 จัดว่าเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก ไม่น่าดีใจ นะครับนี่คือลักษณะของสังคมไทย นะครับไปดูสังคมชนบทเนาะแต่ปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงจากสังคมชนบทกลายเป็นสังคมเมืองมากยิ่งขึ้นแล้วนะแต่มารู้กันหน่อยสังคมชนบทนะครับมีการประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก นะครับ ประชาชนอยู่อย่างกระจัดกระจายใกล้ชิดธรรมชาติมีความแตกต่างทางสังคมน้อยนะครับค่าครองชีพต่ำ มีลักษณะความสัมพันธ์แบบปฐมภูมิก็คือใกล้ชิดกัน ไปดูสังคมเมือง ประกอบอาชีพหลากหลาย ส่วนใหญ่ไม่ได้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับประกอบอาชีพหลากหลาย ประชากรอยู่กันอย่างหนาแน่นนะครับความแตกต่างทางสังคมมีมากบางคนรวยบางคนจนบางคนอยู่ในสลัมบางคนอยู่ในคอนโดที่สวยหรูนะครับในเมืองนะค่าครองชีพสูงมาก นะครับลักษณะเป็นแบบทุติยภูมิความสัมพันธ์นะก็คือค่อนข้างห่างไกลกัน สาเหตุที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือสิ่งแวดล้อมนะครับต้นไม้ดินน้ำลมอย่างเงี้ยนะครับเวลามันเกิดมาไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจล้วนทำให้สังคมเปลี่ยนไปทั้งสิ้นประชากรที่มีความเพิ่มขึ้นลดลงเป็นสังคมผู้สูงอายุประมาณนี้ก็ทำให้ลักษณะของสังคมเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปเหมือนกัน การเมืองเศรษฐกิจนะครับเศรษฐกิจที่มันดี ก็จะ ไม่เกิดปัญหาสังคมได้อย่างเช่นถ้าเศรษฐกิจไม่ดีอ่ะ คนมันจนมากขึ้นอย่างนี้จำเป็นต้องกินอาจจะมีการลักวิ่งชิงปล้นอาจจะเกิดปัญหาสังคมตัวนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงทางสังคมได้เช่นเดียวกัน เรื่องของการเมืองนะครับมีความเป็นประชาธิปไตยไม่มีความเป็นประชาธิปไตยล้วนส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมได้เช่นเดียวกัน ความก้าวหน้าด้านวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์มันล้ำหน้าก้าวหน้าไปมากๆอย่างเงี้ยนะครับก็ล้วนทำให้คนในสังคมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงได้เช่นเดียวกัน นะครับ รูปแบบการเปลี่ยนแปลงทางสังคมอันแรกเลยคือการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติหรือการเปลี่ยนแปลงแบบไม่มีแบบแผน ไม่ได้ตั้งใจให้มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเอง นะเขาเปล่านะเข้ามาเองนะครับสองการเปลี่ยนแปลงแบบมีการวางแผน เอาดูแบบไม่มี แบบแผนหรือว่าการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติก่อนก็คือ สิ่งแวดล้อมดินน้ำภูเขาป่าไม้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างเช่นเกิดเรื่องของภัยพิบัติแผ่นดินไหวมาที่หนึ่งคนก็มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแล้วนะครับหรือไม่เกิดเรื่องของโรคระบาดโควิดมาที่หนึ่งแมสไม่เคยใส่เลยใส่มาแล้ว2ปี นะครับ ภาวะทางเศรษฐกิจนะครับตัวนี้เราไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดแต่มันเกิดเองพอมันเกิดขึ้นมาปุ๊บคนในสังคมก็มีการเปลี่ยนแปลงไป ส่วนที่มีการ เปลี่ยนแปลงแบบที่มีการวางแผนนะครับก็คือจงใจให้มันเกิดขึ้นกำหนดทิศทางเลยว่าอยากให้มันเป็นแบบนี้นะครับเลยจงใจให้มันเกิดขึ้น นะครับมี2อย่างคือไม่มีแบบแผนกับมีการวางแผนไว้ครับ ผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมก็มีข้อดีกับข้อเสีย ลองคิดเพิ่มเติมดูนะว่ามีนอกเหนือจากนี้หรือเปล่าข้อดีก็คือมนุษย์ได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นติดต่อสื่อสารกันได้รวดเร็วรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงได้รับความรู้ใหม่ๆได้ง่ายยิ่งขึ้นตอบสนองความต้องการของคนในสังคมได้แบบสุดๆเลย นี่คือข้อดีของการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ส่วนข้อเสียก็คือต้องยอมรับว่ามันเกิดปัญหามลภาวะมีผลเสียต่อสุขภาพมีผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมนะครับมนุษย์อาจจะยึดติดกับเทคโนโลยีหรือ วัตถุเกินไปอันนี้ข้อเสียเนาะ และหนักสุดเลยคืออาจจะหลงลืมหรือรังเกียจวัฒนธรรมของตนเอง อันนี้น่ากลัวเนาะหลงลืมหรือรังเกียจวัฒนธรรมของตนเองก็คือเรารับวัฒนธรรมของที่อื่นมาแล้วพอมองเห็นของตัวเองอุ้ยทำไมแบบด้อยค่าอย่างเงี้ย นะครับอันนี้อาจจะเป็นผลเสียขาดความสามัคคี จบลงไปแล้วครับสำหรับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางสังคม นะครับเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเหมือนกันนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ